โอ้ย <laughs> ยันคุบบีได้พี่น้องเลย อ้าย ทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนสบายดีตอนค่ำพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้กาคอยกาออกมาหากันเขตพี่น้องเลย อันมาหลังจากที่มาแต่ป่าแล้วกะมื้อแรงมื้อนี้กะคือออกมาหากันเขต มื้อนี้กาออกมากันเขตทงนาก็คือบ้านแล้วพี่น้องมื้อนี้กะวันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะที่ได้เปิดคลิปตอนกลางคืนพี่น้องเลยเพราะว่าจะไปกันเขตมื้อนี้ก็ไปกันกับสาวตาลสาวต้อยแล้วก็ มีปานิมแล้วก็นายสิงห์สี่คน เราจะไปมื้อนี้นะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงพี่น้องเอ้ยเจ็ดโมงเย็น เอาวันนี้เราก็สิได้ไป หาการก่อนพี่น้อง
เจ็ดโมงแลง
เอาเป็นเลิกกะถ้าติดตามมาส่งไปน้ำเดียวพี่น้องมื้อนี้เราสิได้เขตบ่ มื้อนี้ก็มาการหลายคนพี่น้องเอ้ยสี่คนก็ก็มีหลายไปเลยเนาะแต่ว่าปกติเราเราเคยไปหลายกว่านี้นะพี่น้องเราเคยไปหลายคนกว่านี้บางทีก็จนฮอดสิบคนก็มีมาเรื่องไปการเขตนี่ยามแรงๆมากะพาเดียวหาโคมหาคองหาคุพาเดียวไปเที่ยวแซวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีค่อยจะมีแล้ว ผู้ไปการเขตกะ นี่นี่พี่น้อง เขตน้อยได้เขตกะ นี่เราเห็นอีแล้วหนึ่งโต โอ้ย <laughs> ยันคุบบีได้พี่น้องเลย เขตกับเขตน้อยพี่น้อง มีกะกะมีเขตแน่มีจีน่ายแน่ แต่ว่าจีน่ายนี่มันยังตัวน้อยอยู่ คุบมันกะมันกะพอดี อัน เละข้ามือพ่อพี่น้องพี่น้องตอนนี้ค่อยกะกำลังงานมากับสตาร์ สิเลย
สบายดี
<laughs> สตาร์ก็อาบน้ำแล้วแล้วมากันเขตกะเห็นป่ะจ๊ะ <laughs> ส่วนว่าค่อยนี่ยังมีทันอาบทุกคน เพราะว่าการ เขาพัดมาตะเวนเด้ เจ็ดโมงนี่ เทิร์นได้ให้เทิร์นสุคอยยังไม่ทันแล้วเวะได้ ประมาณเก้าโมงยังแล้วเวะแต่ละมือ พี่น้อง เขตขาค่ำปะนี่ ตัวแรกเลยนี่ เขตน้อยก็มีก็คือเดียวนี่ แถวนี้มันจะเป็นดินซุ้มได้ เขตกับสีมีหลายแน่แถวนี้นะ การเขตบ่นะ มากับมากับเพื่อ มาจองโคตรรถ อันกี้นี่ไปโซนคือบีเห็น โซนเจ้าล่ะ
ความลูกกูนอน
<laughs> นั้นบ่จ้ะ ก็เลยย้างมาก่อนเห็นปะนี้เอิญยืนยืนโซนอยู่ฮัน
ไปแล้วบ่
นะหาแสงโคมเขาก็อยู่ฮัน แสงโคมเขาก็เขาไปไกลเติบ บางไม้ เห็นมาตาน เขตเพอ จีเด้อ
ที่หลังข้ามกูได้ยังเป็น
เออตุ้ยอะไรเนาะ
อยู่
บางยับคอนโคมนี่เปียตอ ตุ้ยอะไรเฮข้ามตัวนี้ คุบได้บ่
โอ้ยที่หลังข้ามตัวนี้อยู่ก้น
<laughs>
เนาะปูปีอยู่นี่
หลายได้เฮอนี่นะ
อืม
มันชูมเนาะแบบว่ามีอัน ผักผักขี้ขมผักขี้ชมแบบนี้
เพิ่งละ
ว้ายหลุดมือ นี่จีน่ายก็มีได้พี่น้องเลย เซ็ต <laughs> โตบีใหญ่พี่น้องคือว่าละ นี่ ไทยบ้านเฮานะเอิ้นจีน่ายเลยแถวอื่นมีฮูว่าสิเอิ้นพี่เลย แซ่บอันนี้นะแต่ว่าโตมันยังไม่ทันเยอะ ประมาณอัน ประมาณเดือนพี่เลยว่าตาเดือนห้าบอก ประมาณเดือนห้าพี่น้องจีนายนะมันสิโตใหญ่ๆแล้วก็บรรดาเฮาก็สิไปการจีนาย แต่ละปีเฮาก็ไปการเพราะว่าจีนายนี่มันแซ่บมาโคกินนะ มันมัน มื้อนี้พี่ค่อยเห็นเขตจีน่าพี่น้อง เขตจีน่าเฉยปิ้งกินกับตำโถ แซ่บไปได้
ที่นี่นะ เขาไล่เช็ดที่หน้า ได้ซ้ำ
มีได้ใช่บ่
เขาโซ่
แถวตามาละเขตจีน่าพี่น้อง มีได้บ่ตาตัวใหญ่บ่
โอ้โน
เขตจีน่านี่มันสิโตใหญ่มือปีงนี่ก็มันสาดๆพี่น้อง ปีงกับตำโถ อืมตัวนี้ลีอยู่อัน พักพี่ นี่พี่น้องนี่ <laughs> กลุ่มแห้งขนาดเพราะว่ายังไม่ได้
จากเห็นละสังคมเพราะนั้น
แค่นั้นคือหลายๆนะตอนนั้น แค่นั้นดองหลายเด้
เออนี่ก็
เดี๋ยวต้องหลังห้างเด้ หาซะคือมันดอง มีเงินมาเสียงเขาตอนนี้มา เอาตอนนี้ก็คือว่ายังเหลือแต่เฮา กับสตาร์สองคนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาไปก่อนแล้วเขาไปไกลแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวซุมเฮากะ กะไปวิทันเขาเจ้าเฮาก็เลยหาการแถวนี้ก่อนเพราะว่าแถวนี้มันก็หลาย
ที่น่าไอ้
เคจิน่าปะสตาร์นี่เคจิน่าพี่น้อง
ประมาณนี้
เชื่อ คุบละ
นั่น
เชื่อ
แต่พู
เชื่อผมบ่ เออเชื่อว่าตา อืมเคจิน่ามึงเอาคุบเอาเอามึงดู เอามึงดูตา เธอสตาร์เอาเคจิน่า เชื่อ อ่านี่พี่น้อง แล้วก็ได้เคจิน่าใหญ่ ได้โตแล้วตาลอยู่นะ
เจ็ดนี่นะตัวนึง
เบิ่งเบิ่งเคจตาลก่อนนี่ หักการพี่น้องเอ้ยได้ชำนี้ละ เคจิน่าได้ตัวนึงเนาะ แล้วก็ได้เคจิน่าตัวนึง อืมพี่น้องเอ้ย อยู่อยู่ตรงเดียวสามโตเห็น สิเด้อละนี่ นี่นี่พี่น้อง นี่ตัวนี้ค่ะ ครบตัวตาล นี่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  น้องก็เห็นกระป๋อมกินนี่ ไปแกงเกลือซะพี่น้องเอ้ย หูอะไรกระป๋อมนี่กันนี่ ไปกระป๋อมอีกเอ้าเห็นเปก็เอาได้พี่น้องเอ้ย มาการเห็นเปก็อันเลือที่ว่ากินได้ก็เอาแต่กระป๋อมพอดีแต่มันยังเหี่ยวพี่น้องเอ้ยแกงเกือบซะ
มัน
นี่เฮาก็เห็นเคจิน่าแล้วพี่น้อง นี่นี่ นี่พี่น้องเคจิน่า มันอันลีอยู่ตามตัวเพิ่งพี่น้องเอ้ย นี่
ตัวเยอะใช่ปะ
ตัวน้อยนึง นี่ได้แล้ว นี่พี่น้องคอยเห็นเคจิน่าตัวใหญ่ตะไกลอะไรพี่น้องเอ้ย ย่านมันไปก็พอย่านเพราะว่าเคจิน่ามันไปไวได้พี่น้อง มันโดดอีบัดโดดบัดนึงก็เป็น อย่างหนึ่งของสุมาพูดแล้วนี่ โดดแบบว่า มันโดดไก่
ไหนวะ
อืมเห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วนี่ มันมันพี่น้อง อืม
เครียดอะไร
เคจินาน้อยปะนี่ กินนี้กินนี้นะตัวตัวใหญ่กว่านี้ เขตจีนาน้อย
ขาดมัน
เขตน้อยก็มี อืมนี่พี่น้อง อยู่เคอเดียว อ่ะดองไปแล้ว
นี่ เห็นขาข้าม
พี่น้องเขตสตาร์มันก็ได้ชำนี้ละหลายเติบได้พี่น้องเอ้ยพอแกงพอไรนะเขตจีน่าปกระโตใหญ่ก็มี มาเถิดละกะ มาเยี่ยมกันเว้น เอาพี่น้องตอนนี้ค่อยกามาแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาเอาเถิดแล้วก็สตาร์ อันเพราะว่าสุค่อยน่ะไปแถวก็เคอนี่พี่น้องไปน้ำเดียวอยู่ซุมเฮาไปน้ำเขาแต่ว่าเขาน่ะไปไกลกว่าซุมเฮาค่อยกับสตาร์น่ะพาเดียวการแถวก็เคอนี่ก็เลยได้มาก่อน ตอนนี้ก็ พอดีสิบโมงพี่น้องเอ้ยดึกเติบไปได้ค่อยก็มาแล้วก็ว่าเอ็ดกินพร้อมทำบีดีว่าเฮาสิแกงกินมื้อเช้าแต่ว่าอันสิแกงกินตอนนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเธอค่อยก็ อัน ยังไม่ทันกินข้าวหรือว่ากินนี่ก็กินยังไม่แล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยก็ว่าสิแกงกิน นี่มาเบิ่งน้ำเดียวเขตเฮาจะสิได้หลายเลยบ่เฮาไปก็บีเหิงไปเลยเฮาก็พาเดียวมาละ นี่เจ้าของตัวนี้ละ <laughs> ของค่อยกะปะมันอันนั้นพี่น้อง งาคองมันนั่นกว้างค่อยเลยเอาทุกอย่างมาอันนี้ไว้ เบิ่งเคสเขาก่อนพี่น้อง <laughs> เจอลงคัก ตัวยังไม่ทันหักแข็งกัน นี่เขียดค่อยกันพี่น้อง ได้หลายเติบได้ได้ก็ <laughs> ได้ลื้อสตานกับมีหลายไปเลย นี่ ก็มีอัน เขียดจีน่าเนี่ยพี่น้องนี่เขียดตัวใหญ่นี่ ปีงกินนี่คักให้ได้เขียดนี่ปีงกับตำโถ โอ้ยคือก็เยอะพอพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีจีน่า อันนี้เนี่ยบ้านค่อยเอิ้นจีน่าย พี่ชูว่าแถวอื่นเขาเอิ้นว่าพี่เลอเนี่ย นี่มันคือจีรออยู่ เอาพี่น้องหลังจากที่ดังไพ่พอเรียบร้อยแล้วก็บัดนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันเครื่องที่เฮาจะเสิร์ฟมีมะเขือเคือแล้วก็มีผักโบแล้วก็ผักโบโหยพี่น้องนี่ ผักโบปลูกแต่เหิงแล้วปลูกแต่ ปลูกได้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วพี่น้องมันเป็นโหใหญ่นี่ข้อยก็เลยเอามาเป็นโหเลยมาเสิร์ฟเป็นโหเลยพี่น้อง ตอนนี้กาค่อยกับน้องกับกำลังพาเดียว หาล้างเขตล้างผักเฮ็ดกินแล้วบัดนี้ มื้อนี้ค่อยกินกับน้องสองคนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องผักโบกอะปอกพอเรียบร้อยได้นี่ผักโบโหงามๆเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีมะเล่นมะเขือคือนี่อันนี้นะแท้เฮาเอิ้นมะเขือคือพี่น้อง มันเป็นแบบกูดๆแบบนี้นะ แต่ว่าแบบนี้นะเอิ้นมะเล่น <laughs> เป็นบ่ แล้วก็มีเขตนี่ เขตที่เฮาการมาละ หลายๆเติบพี่น้องได้พอแกงอยู่อันนี้นะคือเฮาเลอะจีน่าเอาได้ นี่เขตกับข้ามก็หลายตัวเลยพี่น้อง อืมเขตกับข้ามนี่ เขตกับคำเขตน้อย นี่พี่น้องวันนี้ก็สิเออน้องคอย ค้างหม้อขึ้น ค้างหม้อทาหม้อฟุดแล้วก็พอดีเฮา เลอะเขตไปลง นี่ เลอะล้างเขตได้ปะนี่ นี่ละเขตเฮากับพี่น้องเอ้ย มีกระปูน้อยนำค่อยเห็นเพิ่นค่อยก็เอา <laughs> มีที่จงเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นเลยที่เคยกินแล้วก็เอาเลยนะ ทำน้ำแกงของกับมีหลายด้วยพี่น้องเอ้ยเสื้อลายเสื้อลายยังมันมีโน่เพราะเขตของกับ มันมีหลายไปเลยนะ พอดีแกง พอดีได้พอดีน่าน่าจะได้ถ้วยนึง มาเอาลงเสื้อแล้วบัดนี้ เสื้อมีลายแล้วพี่น้องยันเพชร ซอยผักซอยมะเล่นไว้ โอ้ย ขึ้นสาดใช่ปะ อ่ะ ปะมองนี่ ตัวอยู่เนี่ย เรียบร้อยแล้ว โอเคเจอเลยพี่น้องกำเจอโอเค เขตกับตัวน้อยๆพี่น้องเลย คันว่าไปแถวดงนี่เขตนั้นมันจะตัวใหญ่เลย แต่ว่าอันนี้ปัดแคมบ้านเด้ มันกะมีค่อยตัวใหญ่ พี่น้อง แกงเขียดเขากะจะยืดซุกแล้วบัดนี้ มีอันมาเล่นแล้วก็มีเบอร์บักโบมีหกโบเซอร์ลงน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย อืมกลิ่นหอมหอมพี่น้อง นี่น่าจะสุกแล้วบัดนี้ เราสิได้ปรุงก็ได้บัดนี้ เรียบร้อยแกงเขียดเท่ากับพี่น้องเลย สุกแล้วพอดีเปื่อย นี่เบิ่งมาตักก่อนบัดนี้ นี่พี่น้องแกงเขียดกะ เป็นแต่แสบให้ได้นี่ กลิ่นหอมหอม ตักใส่ถ้วย ชิมมันก่อน นี่พี่น้องตักเรียบร้อยเบิ่งวันนี้ค่อยสิมาชิมมันก่อน ปั้นข้าวทุยมันก่อนจากบ้าน โอ้ยหอม หอมอยู่พี่น้องกำลังปรุงกินนี้ อืม พอดี มันมีเพชรเว้ย พอดีเลย ไอ้กินมันเลิกก็ไม่มีมีแต่เพชรก็เพชรเธอนี่มีเพชรพอดีกิน เอาข้าวเหนียวมาตามมาไหมอ่ะ ชิมแล้วข้ามแห้ง กำลังร้อนๆเลย แกงเขียดวันนี้ก็แซ่บเลย ครั้งแรกของปีที่ได้กินแกงเขียดน้อยพี่น้องเลย เอาพี่น้องตอนนี้กะคือว่าคือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยได้ไอ้กินแล้วล่ะ กะสมค่อยกะสิได้กินข้าวเพราะว่ายังไม่ทันกินข้าวพี่น้อง ค่อยจะกินข้าวกับน้องค่อยละ เพราะว่าเรากินข้าวกินกินแตะข้าวแรงพุ่นกินน้อยๆนี่แล้วกะพาเดียวไปหาเฮ็ดเวแล้วกะค่อยก็ไปหาการเขตมาก็เลยเอ็ดกินแกงเขตเลยพร้อม วันนี้ก็สมค่อยก็สิได้พาเดียวไปหากินข้าวก่อนพี่น้อง การสำหรับคลิปนี้ค่อยก็สิขอจบเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแห้งแล้วประมาณสิบเอ็ดโมงแล้ว ตอนทำอิฐที่เฮาเอ็ดกินนี้ ประมาณสิบโมงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้อง ได้กินข้าวก่อนการสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก็ขอบมกขอบเจอพ่อแม่พี่น้องทุกคน เนาะที่เฮามาติดตามนะครับชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ สบายดี